ขอนอบน้อมคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน มีหลากหลายความเชื่อโบราณที่ส่งต่อและทำต่อๆกันมา ซึ่งในวันนี้เราจะนำความเชื่อของปู่ย่าตาทวดที่ได้ทำมาแล้วตลอดชีวิตก็ดีมาตลอด ยึดถือและปฏิบัติมาเนิ่นนานสิ่งที่กล่าวต่อไปนี้นั้น ยากที่จะพิสูจน์ในเรื่องของเหตุผล แต่คนโบราณมักทำกันและสืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบันนี้ เมื่อทำไปแล้วมักจะเห็นผลกับผู้ที่ทำ ชีวิตจะดีขึ้นทันตาเห็น สิ่งใดที่กำลังเป็นกังวลใจ หรือกำลังเจอกับอุปสรรคปัญหาใดๆก็ตาม จะต้องดีวันดีคืนอย่างแน่นอนอีกทั้งยังช่วยในเรื่องของการส่งเสริมครอบครัวให้ดียิ่งขึ้น ต้องขออธิบายถึงวันโกนก่อน เผื่อหลายๆคนอาจยังไม่รู้ วันโกนคือวันขึ้นเจ็ดค่ำกับสิบสี่ค่ำ และวันแรมเจ็ดค่ำกับสิบสี่ค่ำของทุกเดือน หรือวันแรมสิบสามค่ำ หากตรงกับเดือนขาด ซึ่งเป็นวันก่อนวันพระหนึ่งวัน วันพระคือวันขึ้นแปดค่ำกับสิบห้าค่ำและวันแรมแปดค่ำกับสิบห้าค่ำของทุกเดือน หรือวันแรมสิบสี่ค่ำ หากตรงกับวันเดือนขาด ซึ่งเป็นวันที่คนโบราณเชื่อว่าเป็นวันปล่อยผี หรือดวงวิญญาณเร่ร่อนที่หิวโหยขึ้นมารับส่วนบุญส่วนกุศล ทำบุญวันโกนหลังหนึ่งทุ่ม ขั้นตอนการไหว้วันโกนมีดังนี้ ธูปหนึ่งดอก ข้าวสวยหนึ่งถ้วยเล็ก น้ำเปล่าหนึ่งแก้วปลาทูทอดสวยหนึ่งคู่ คำอธิษฐานเวลาทำบุญวันโกน ดังนี้ ข้าพเจ้า ชื่อ นามสกุล วันนี้วันโกน และต่อๆไป ทุกวันโกน ข้าพเจ้าจะนำข้าวปลามาให้ เจ้ากรรมนายเวรที่ติดตามตัวข้าพเจ้า เทวดาที่ดูแลรักษาตัวข้าพเจ้าเจ้าที่เจ้าทาง ผีสางนางไม้ พูดผีปีศาจ สัมภเวสีเร่ร่อนอดอยาก ตลอดจน สัตว์เดรัจฉานที่ผ่านไปผ่านมาทั้งหลาย จงมาดื่มกิน ข้าวปลา น้ำ ที่ข้าพเจ้านำมาให้ครั้งนี้ และเมื่อได้ดื่มกินอิ่มน้ำสำราญแล้ว ขอจงรีบนำสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลาย ออกไปจากบ้านและตัวของข้าพเจ้า พร้อมทั้งอวยพรให้ข้าพเจ้า จงร่ำรวย แก้วแหวนเงินทอง ไหลมาเทมา มีโชคมีลาภ ถูกหวยถูกลอตเตอรี่ รางวัลใหญ่ๆ สุขภาพแข็งแรง ปราศจากทุกโศกโรคภัยไข้เจ็บ ปัดเป่าปัญหา อุปสรรคให้หมดสิ้นไปโดยเร็ว ความสุขกลับมาเยือน ความทุกข์ห่างหายฉับพลัน สาธุ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ แต่ชาวพุทธถือกันว่าเป็นการสร้างกุศล และถือว่าเป็นการแผ่ส่วนกุศลให้กับญาติผู้ล่วงลับไปแล้วด้วย เชื่อกันว่าอาหารที่ถวายไปนั้นจะส่งถึงญาติผู้ล่วงลับด้วย และเป็นการทำบุญเพื่อตัวเราเองอีกด้วย สะสมไว้มีแต่จะช่วยหนุนเมื่อเราลำบาก ทำบุญทำได้ทุกวัน ถ้ามีใจที่คิดอยากจะทำ นั่นก็เป็นบุญ โดยสืบเนื่องตั้งแต่สมัยโบราณ ด้วยว่ากันว่าวันพระนั้นถือเป็นวันพิเศษในทางพระพุทธศาสนา เรียกวันพระอีกชื่อหนึ่งว่าวันธรรมสวนะ หรือวันอุโบสถ เป็นวันแห่งการถือศีล ฟังธรรม ประกอบคุณงามความดีในคติพุทธ โดยในสมัยก่อนหากถึงวันพระ พุทธศาสนิกชนมักจะเดินทางไปที่วัดเพื่อฟังพระธรรมเทศนา จวบจนในปัจจุบัน พุทธศาสนิกชนก็ยังคงให้ความสำคัญกับวันพระ หลายคนถือเอาวันพระเป็นวันของการถือศีล เป็นวันทำบุญใส่บาตร และอื่นๆอีกมาก วันพระจึงเป็นวันสำคัญมาตั้งแต่สมัยโบราณ และมีความเชื่อเกี่ยวกับอาถรรพ์ของวันพระที่มักจะเกิดเหตุสองประการคือ วันปล่อยผี บางท้องถิ่นจะมีความเชื่อกันว่าวันพระเป็นวันปล่อยผีหรือปลดปล่อยดวงวิญญาณ อีกทั้งเชื่อว่าในวันพระในวันพระใหญ่ขึ้นสิบห้าค่ำยมโลกจะงดการทรมานสัตว์ที่ได้รับโทษทัณฑ์หนึ่งวัน และเปิดโอกาสให้สัตว์นรกเหล่านั้นสามารถรับบุญจากมนุษย์ได้ จึงทำให้เชื่อว่าในวันพระใหญ่จะมีวิญญาณออกมามากมายกว่าปกติ เพราะมาขอส่วนบุญกับมนุษย์ จึงเป็นที่เล่าขานกันในสมัยโบราณ ว่ามักจะมีเปรตออกมากรีดร้อง มาขอส่วนบุญในวันพระ ขณะที่ในบางความเชื่อก็ว่าในยมโลกจะหยุดทรมานสัตว์นรกเท่านั้น แต่ไม่ได้ปล่อยให้ออกมา ส่วนในมหานรกหรือขุมนรกใหญ่ สัตว์นรกก็ยังคงรับกรรมของตนตามปกติ อย่างไรก็ดีความเชื่อนี้เป็นสิ่งที่คนสมัยก่อนบอกเล่าสืบมา เพื่อให้ลูกหลานได้ทำบุญถือศีลในวันพระและอุทิศบุญกุศลให้บรรพบุรุษที่ล่วงลับ หรือวิญญาณทั้งหลายที่ไม่ใช่ญาติก็ตาม ซึ่งการอุทิศบุญให้วิญญาณก็เป็นการทำบุญอีกประการหนึ่งเช่นกัน วันปล่อยของ โดยความเชื่อแล้วการปล่อยของของผู้ที่เล่นวิชาทางไสยศาสตร์จะมีทั้งปล่อยของในวันอังคารวันเสาร์หรือไม่ก็วันโกนวันพระเพื่อไม่ให้ของนั้นเข้าตัวเพราะหากไม่ปล่อยก็จะเกิดความเดือดร้อนแก่ตนเองทำให้ตนเองต้องมีอันเป็นไปต่างๆนานาจึงต้องปล่อยของออกไป โดยไม่จำเพาะเจาะจงว่าจะต้องทำใส่ใครคือปล่อยออกไปแล้วก็สุดแท้แต่เวรกรรมของผู้ใดที่จะโดนของนั้นๆเรียกว่าลมเพลมพัดนั่นเองซึ่งคนที่จะถูกลมเพลมพัดโดนของที่ถูกปล่อยมาได้จะต้องมีวาระกรรมที่มาถึงตัวแล้วเท่านั้นจะหลบอย่างไรก็หลบไม่พ้นและต้องหาทางแก้หรือการถอนของกันต่อไป แต่หากผู้ใดยังไม่มีวาระกรรมที่จะมาถึงก็จะไม่ถูกลมเพลมพัดขณะเดียวกันก็มีวิธีป้องกันตามที่คนโบราณบอกไว้ เช่นหากวันพระวันโกนจะมีเสียงดังอะไรเกิดขึ้นก็อย่าไปทักเพราะอาจจะเป็นของที่ถูกปล่อยออกมาหากไปทักเข้าของนั้นก็อาจจะเข้าตัวได้ เข้าวัดฟังธรรมในวันพระป้องกันสิ่งเลวร้ายดังนั้นเพื่อป้องกันสิ่งไม่ดีและอาถรรพ์ต่างๆคนสมัยก่อนจะให้ความสำคัญกับวันพระคือในวันพระจะงดกิจทั้งปวงทั้งการทำงานการเดินทางไกลต่างๆเข้าวัดฟังธรรมอย่างเดียวเท่านั้นความเชื่อในเรื่องนี้ที่ได้ยินได้ฟังสืบต่อกันมาก็เพื่อจูงใจให้คนเข้าวัดถือศีลทำความดีละเว้นความชั่วเป็นการสร้างบุญให้เกิดแก่ตนเองโดยไม่ต้องหวังพึ่งเทวดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆเพราะบุญกุศลเท่านั้นจะเป็นเครื่องคุ้มครองป้องกันตนเองให้รอดพ้นจากสิ่งไม่ดีขณะเดียวกันสมัยก่อนผู้คนบางส่วนเชื่อว่าวันพระเทวดาไม่อยู่เพราะเทวดาจะมาฟังธรรมที่ธรรมสภาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวดาจึงไม่อาจมาดูแลปกป้องมนุษย์ได้ทำให้คนสมัยก่อนหยุดทำงานในวันพระแม้แต่ใบไม้สักใบก็จะไม่เด็ดออกจากต้นโรงฆ่าสัตว์ต่างๆก็จะหยุดทำลายชีวิตโดยเฉพาะในวันพระใหญ่ขึ้นสิบห้าค่ำจะเคร่งเป็นพิเศษ เพื่อละเว้นจากการทำความชั่วรักษาศีลเข้าวัดฟังธรรมเพื่อปกป้องตนเองให้พ้นจากสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลาย สำหรับความเชื่อเกี่ยวกับวันพระนั้นมีอยู่อย่างหลากหลายแตกต่างกันไปในแต่ละท้องถิ่นที่ได้ยินได้ฟังมาส่วนจะเชื่อหรือไม่ก็สุดแท้แต่วิจารณญาณของแต่ละบุคคลแต่หากพิจารณาแล้วความเชื่อเหล่านี้ก็มีประโยชน์อยู่ไม่น้อยเพราะได้โน้มน้าวชักจูงให้คนทำความดีละเว้นความชั่วเพียงแค่ไม่กี่วันในหนึ่งเดือนก็ยังดีกว่าไม่ได้ทำเพราะอาจเป็นจุดเริ่มต้นของใครหลายคนที่อยากทำความดีในทุกๆวันไม่ใช่เฉพาะวันพระเท่านั้น สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณและขออนุโมทนาสาธุสำหรับที่มาเนื้อหาข้อมูลมาณที่นี้ที่ได้นำมาเผยแผ่ให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกันหวังว่าท่านผู้ฟังคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ไม่มากก็น้อยสำหรับวันนี้ทีมงานมัจฉาเสียงธรรมขอขอบพระคุณค่ะ